น้องพิงค์อย่าชนนะลูก
รีวิวหน่อยที
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมากินบาร์บีคิวกันนะคะ
กินบาร์บีคิวกันอะไรครับวันนี้อาหารเย็น
บาร์บีคิวกับนี่ค่ะเป็นอย่างนี้เลย
เรามีปาร์ตี้ วันนี้มีปาร์ตี้อะไรบ้างคะน้องเพลงบอกสิ
แบบ บูบาบีบีบีค่ะ
บา บาร์บีคิว
บาร์บีคิวแล้วอะไรอีก
หรือบาบาบาบีบีค่ะ
ปลา ปลาย่าง
อืมปลาช่อนตัวโตๆเลยนี่นี่นี่ดูปลาช่อนนะคะ
ปลาเผาค่ะ
ปลาเผาโอ้ ตัวเบ้อเร่อเลยแล้วน้องเพลงก็ชอบกินแจ่วกับพี่พิงค์นี่
ชอบมากเลยค่ะ
อ๋อ
แจ่วกับข้าวกินธรรมดาก็ยังอร่อย
อ่าข้าวเหนียวด้วยยกกระติบข้าวเหนียวให้หน่อยโอ้เห็นอยู่เห็นเห็น มีข้าวเหนียวผักต้ม ผักต้มปลาแดดเดียว
ปลาช่อนแดดเดียว
ปลาช่อนแดดเดียวและ และตอนนี้น้องเพลงก็กำลังย่าง
มีไก่ด้วยมีไก่ด้วยมีไก่ด้วยค่ะ
ตอนนี้หนูกำลังย่างบาร์บีคิวอยู่
เอามาให้พี่
แล้วน้องเพลงกำลังย่างอยู่นะครับ
เดี๋ยวไม่เอาแล้วข้าวเหนียวนะ
อืมไม่เอา
เห็นไหม
เดี๋ยวโอ้ มันกำลังจะสุกแล้วค่ะ
ปลาช่อนคุณยายอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
ปลาช่อนนี้คุณยายเผามาเองนะเนี่ย กินกับ จิ้มแจ่ว มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดก็มี
คุณยายทำมาให้
พี่พิงเอาปลาช่อนไหมคะ
ไม่เอาไม่บอก
เพลงเอาปลาช่อนอีกลูก
อืม
เขาอยากย่างบาร์บีคิว
อ่ะ ย่างบาร์บีคิวเอาพี่พิงก็ ก็สลับกับแม่เอา
แม่
ไม่
เสร็จยังหนูกินข้าวเสร็จยังอ่ะพี่พิง
ตอนนี้กำลัง
เอาไป
จะเอาเหมือนเพลงอ่ะ
หยุดก่อน แป๊บนึง
เลี้ยงเตามันเครื่องแล้วนะ
ออกกันก่อนค่ะแม่ทำให้
ใจเย็นๆนะคะ
อื มสายไฟ เห็นไหมเห็นไหมมันสะดุดไหม
เดี๋ยวค่อย
พยายามเอาน้ำมาให้เพลงหน่อย
ใจเย็นๆค่ะ ให้น้องเพลงทำ
เย็น
มันเห็ดหนามเฮีย
ก่อน
โอ้ยเย็น
เอ๋ นี่
อืมเราไปสุก
เพลง
อะไรกัน
เก่ง
ใครมา
พาแต่เห็นนะเพลงเอาเนยไหมวิ่งหน่อย
เออ ปลา
ดอลล่าเห่า
มองไม่ความไม่เห็นเพลง
เอานี่ออก กระติกนะ
นี่นะคะ ทิ้งกำลังทาค่ะ
โอ้
มันจะไหม้แล้วก่อนนะ
เหมือนแกงไม่เลยฮะ
โอ้ย เอาไหม
ยุ่งยากกูเบื่อมากเลย จะกินข้าวพอ
อืม เห็นไหมคะ
กินข้าวก่อนนะคะ อืม
อืม
กินข้าวกับบาร์บีคิว
อร่อยไหมบาร์บีคิวอ่ะชิมยัง
ยังค่ะยังไม่ได้กินเลยอะค่ะ
ยังไม่สุกเลยนะคะ
เจ้าของตัวเองเพิ่ง ทำมาใหม่
ท่านผู้ชม ดูวันนี้ไส้ปลาช่อน พุงปลาช่อน น่าอร่อยมาก ดูดูพุงปลาช่อน ตัวเบลเลอร์นี่แหละ ไม่มีใครกิน เดี๋ยวพ่อกินเองนะลูก
ค่ะกินเลยค่ะหนูกินแต่เนื้อปลาช่อน
หนูกินแต่เนื้อ พ่อกินพุงเอง คุณแม่ไม่กินปลาหรอก
นะคะ เดี๋ยว แป๊บ
เอาทิชชู่มา
อืม
ไฟ
ไฟมันออก
ไม่ไม่เนยมัน ทาเนยอันนั้น
อืม
ทาเนยแรง
พอแล้ว
อย่า
เลิกทา
อย่าทาฉ่ำลูก
ไปเอากระดาษทิชชู่มาเช็ด
เดี๋ยว
อืม
แม่กลับด้านให้หนูหน่อย อันนี้กินได้ยัง
เรื่อยแล้วเนี่ย
กินได้เลยค่ะ
เรื่อยหมดเลยค่ะ
ยกยกยกระวังร้อน
ไปนี่ก่อน
ได้ไหมฮะ
เสร็จแล้ว
ว้าย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อทำให้
ขอถ้วยด้วยนะคะ
เออ แม่ทำให้
โอ้โห มะเขือเทศลงรูเป๊ะเลย
ว้าย
ระวังมือนะคะ เออ ทำอะไรก็ต้องระวัง เอาชิมให้ท่านผู้ชมฟังดูหน่อยให้เพื่อนๆ